นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุท ธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระดะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปจิจฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิจฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระดะโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิจฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมะอาอุนะโมพุทธายะ วิระดะโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระดะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปจิจฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิจฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระดะโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิจฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระดะโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิจฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระดะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปจิจฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระดะโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตภาหุหะติพุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระดะโยวิระโกนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทธิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ